เจ้าของผลงานเพลงใหม่แล้วก็ถ่ายซิงค์วันแรกและครั้งแรกใน <laughs> ยังไม่รู้ สวัสดีครับ อีกสวัสดีครับ น้องแคมปัสนะคะน้องแคมปัส อืม ก็ตื่นเต้นไหมครับถามความรู้สึกหน่อยว่า
แม่คิงด้วยนะคะเพิ่นห่อข้าวมาว่าซั่นให้เพิ่นมีผู้ใดบ่ทันกินข้าวว่าซั่น
แมน
นูซี่แหมบ่ทันกินข้าวนำหมู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะคะ ช่องของแม่คิงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ตอนนี้แม่คิงอยู่บนรถนะคะ เพิ่งออกจากบ้านนะคะ เพิ่งออกจากบ้านสวนแม่คิงนะคะกำลังจะ เดินทางนะคะ ไปรับแคมปัสนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายงาน ไปถ่ายงาน เอ็ม วี พี่น้อง เอ็ม วี ไม่ใช่ เอ็ม วี สิ เป็นแบบถ่ายซิงค์นะพี่น้อง ถ่ายซิงค์แบบลองเอียงสินะ อ่า เพลงใหม่นะคะ ที่อัดเสียงไว้นานแล้วนะคะ ใส่เสียงไว้นานแล้ว แล้วก็ได้รับแจ้งจากบอส เมื่อคืนที่ผ่านมาว่าวันนี้จะให้น้องถ่ายซิงค์นะคะ อ่า ซึ่งก็จะมีถ่ายอยู่สองงาน มีถ่ายงานของบอสบิ๊กด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้ถ่ายพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้แม่คิง แม่คิงก็ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยมาด้วยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับแคมปัสกันค่ะ ซื้อข้าวมันไก่นะคะ ซื้อข้าวมันไก่ไปกินนะคะ ร้านนี้ถือว่ายืนหนึ่งในเมืองเลิงพี่น้อง ยืนหนึ่งในเมืองเลิง อร่อยนะคะ confirm นะคะ โอเค ได้แล้ว
เห็นแต่เวียงละมุนกำลังสิกินข้าวอันนี้ขอบคุณแม่คิงด้วยนะคะเพิ่นห่อข้าวมาว่าซั่นให้เพิ่นมีผู้ใดบ่ทันกินข้าวว่าซั่นนูซี่แหมบ่ทันกินข้าวนำหมู่อยู่
นุชซี่กำลังทำอะไรเอ่ย แมน นะคะ เป็นห่ออย่างพี่น้องกำลังเปิด
อันนี้ตอนตอนแรกบ่กล้าเปิดพี่น้องอยู่ห้องแอร์อยู่ห้องแอร์
ห่อส้มพี่น้อง อืม มัน
ห้องแอร์แม่ปอ
กินไม่กินไม่ฉุนนะคะ เพราะว่าแม่คิงอะกินแล้ว
แม่คิงเพิ่นกินแล้วห่อ
sample แล้วอร่อยอยู่นะคะ
มาเด้อเพิ่น
นุชซี่กำลังสิกินข้าวพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นห่อมาเบิดพี่น้อง
เออ
ห่อทั้งข้าวทั้งอันนี้มาให้
เออแมน
เหลือแต่เจ้าน้ำไม่ค่อยกินแล้ว
มีนะมีแล้ว นะคะ ลองชิมดูว่าอร่อยไหม แต่อันแม่ว่ามันอาจจะทันได้เป็นคักปานใด
ยังกับแม่
นะคะบ่ทันได้เป็นคักปานใดหมายความว่า
มาในสูง
บ่ทันได้ส้มคักปานใด นะคะ
ครับ
สาว TikTok ค่ะ ดาว TikTok ตัวเล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กก็ใส่เสื้อสีเดียวกันกับแม่กันแท้
ช่องอะไรกันครับ
ฮะ
เออวะลูกสังเกตดีๆสีน้ำเงิน
แบบโดยตรง ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็
ไส้เพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง ดารามาถึงแล้ว
ก็ไม่แบบนั้นเอง
น้องวินเนอร์นะคะ น้องวินเนอร์ วินเนอร์ วินเนอร์ไปส่งของให้แม่ปอเพิ่งกลับมานะคะ นี่พี่น้องคอยมีแนวสิโซ่
หนาแดงๆอะไรอย่างนี้หนาหลอก
โซ่ลอตเตอรี่
โซ่ลอตเตอรี่พี่น้อง ถือลอตเตอรี่ว่าแม่นข่อยถือดอกของพ่อข่อย แต่ว่าข่อยก็สิเป็นคนเอาเงินคือเก่า ถูกเลขหน้านะคะ ถูกเลขหน้าสามตัวหน้า เจ็ดสามเก้าว่ะพี่น้องเจ็ดสามเก้า
อยากกินถ้าอยากหน่อย
ไปกินชาบูอยู่
แคมปัส
น่ะ
ช่องแม่บูสูเสยผมขึ้นแหน่สู ตอนนี้ก็ยังเป็น เอ่อ ยังเป็นศพอยู่ได้พี่น้อง แต่ละคน เพิ่นตรวจลอตเตอรี่บัดที่นี่เพิ่นบอกว่าเลขหน้า เลขหน้าข่อยก็เลยเพิ่นก็เลยเอาไว้ในเกะรถนะครับพี่น้อง ได้เลขหน้าพี่น้องครับถือเลขหน้าครั้งแรกนี่ ใบหนึ่งนี่ ของคุณพ่อนี่ เสร็จปุ๊บก็เลยมาให้นุชซี่ตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องจริงนะคะ
ซื้อก็แล้ว
ได้สี่พันพี่น้อง โศกหมานครับ นะคะ เดี๋ยวก็อ่า ทยอยแต่งหน้านะคะทยอยแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะไปถ่ายงานนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ถึงสถานที่ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทีมงานก็มาครบนะคะ ตอนนี้ถ่ายงานของบอสบิ๊กก็เสร็จแล้วนะคะกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ นะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอตรงนี้มีใครบ้าง แม่ปอนะคะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ตามมาถึงเรียบร้อยแล้ว
กับกับคนตัดคลิปแต่งหน้าทำผมให้บอสแล้วก็ลูกชายเรียบร้อยแล้วก็ลูกชายก็นั่งรอแต่ตอนนี้บอสกำลังถ่ายอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวอันก็ตามมานะคะ
ใช่
มาตามมาดูแลนะคะ อันนี้นะคะเป็น เจ้าของผลงานเพลงใหม่แล้วก็ถ่ายซิงค์วันแรกและครั้งแรกใน
ไม่ต้องถามชื่อเพลงนะคะว่าร้องยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้ สวัสดีครับ อีกสวัสดีครับ น้องแคมปัสนะคะน้องแคมปัส
ต้องทำมากับแม่ปอ
อืม ก็ตื่นเต้นไหมครับถามความรู้สึกหน่อยไหมปอ
ครับ
ตื่นเต้นอยู่บอกว่าสิ
หนูเหรอ
บอเป็นแบบ feel เป็นยังไง feel จะได้ไหมแบบ take เดียวผ่านไหมนะ
เทคเดียวผ่านไหมก็เขาเป็นเจ้าของผลเขาเป็นเจ้าของผลงานเพลงนะคะก็ ก็จำเนื้อเพลงได้ก็น่าจะเทคเดียวผ่าน
ก้มหน้าครับว่าแนมหอดกล่องเลยเนี่ย
น้องเป็นคนนิ่งๆก็นิ่งๆนี่ค่ะกับนิ่ง
นิ่งคือ นิ่งเท่ากับ อ๋อนิ่งเท่ากับนิ่ง นะคะ
เวลา
ก็
ร้องเพลงถึงจะแบบ เฉิดฉาย
ใช่ไหมคะไส้เต็ม
ถ้าถ้าถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือน้องจะไม่ค่อยพูด
ใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะท่องเนื้อเพลงอยู่จะยังจะ กลัวลืมเนื้อกลัวลืมเนื้อเพลงตอนนี้
เขาบอกกำลังเขาชานอยู่
เออกำลังข่าวชาติเพราะย่านลืมเนื้อเพลง
นะคะ
ก็เลยต้องอยู่ซื่อๆก่อนตอน
ตอนนี้คือนั่งรอนะคะทุกคนนั่งรอเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศอันนี้เป็นจุดที่บอสถ่ายถ่ายงานบอสนะคะแต่ว่าสถานที่ถ่ายทำคือเยอะมากบรรยากาศคือดีมากนะคะ
อยู่ที่ไหนแม่
ที่โกดังข้าว โกดังข้าวโรงสีชัยกุลอำเภอเลิงนกทาเป็นที่บอกว่าเป็นยังไงปอเป็นเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คบอกหรือเป็นอย่าง
เป็น เป็น คาเฟ่
เป็นคาเฟ่
คาเฟ่แล้วก็มีแบบว่า
เป็นครับ
สวนดอกไม้อะไรให้แบบเข้ามาถ่ายรูปชมเดินสวนเล่นอะไรประมาณนี้ใช่มีอาหารมีคาเฟ่มีน้ำดื่มอะไรให้แบบ
ค่ะ
เหมือนสถานที่ท่องเที่ยว
แมน
สถานที่ท่องเที่ยว
เห็นไหมพี่น้องนี่มีจักรยานมีจักรยานให้แบบเช่าปั่น นะคะแล้วก็มีมุมถ่ายภาพที่สวย
เยอะมาก
หลังจากนี้มาแลกกับมีนักฟุตบอลมาเตะบอลพี่น้อง
ถ้ามีสนามฟุตบอล
มีสนามฟุตบอลด้วย
มีสนามฟุตบอลซึ่งทางโกดังข้าวเนี่ยโรงสีชัยกุลคือเป็นสนามฟุตบอลของโรงสีชัยกุลซึ่งเป็น สนามที่สร้างนักกีฬาแบบว่าในกลุ่มอำเภอเลิงนกทาไม่ว่าจะเป็นระดับเยาวชนหรือว่าอ่าประชาชนทั่วไปสินะก็มีแบบเหมือนจะเป็นคล้ายๆเป็นสโมสร
แม่นพี่น้อง
เอฟ ซี เล็กๆใช่
ใช่ของประจำอำเภอเลยเนาะ
ใช่ใช่
นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบเอ่อผ่านไปผ่านมาทางเลิงอันนี้คือติดถนนติดถนนใหญ่เลยพี่น้องติดถนนใหญ่เลยถ้ามาจากเส้นอำนาจก็จะอยู่ทางขวามือนะพี่น้องเพิ่นเป็นโล่งสีแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบคือครบวงจรนะคะครบวงจรนะคะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ ชมภาพบรรยากาศเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆตอนที่น้องถ่ายนะคะโอเคค่ะ ค่ะทุกคนก็ ตอนนี้แม่คิงก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่ ไปถ่ายงานนะคะหลังจากที่ไปถ่ายงานมา อ่าทั้งวันนะคะพี่น้อง อันช่วงเช้าไปพา พาคุณพ่อไป ไปฉีดยาไปคลินิกแล้วก็อ่าไปรับ แคมปัสนะคะไป ถ่ายงานซิงค์นะคะ เพลงใหม่ นะคะ เพลงแรกที่แต่งเองและก็ร้องเองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แม่คิงกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ถ่ายบรรยากาศงานในบางส่วนนะคะอันตั้งแต่ ไปแต่งหน้าเนาะนะคะก็ ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจ ให้กับผลงานเพลงใหม่ของ แคมปัสด้วยและก็ของบอสบิ๊กด้วยนะคะก็คงจะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะทุกคนครับอันนี้คือ ตื่นมากลางดึกพี่น้องมาถึงบ้านแล้วคือหลับเลย หลับแล้วก็แบบอันนี้คือตื่นขึ้นมากลางดึก ก็เลยมาถือโอกาสปิดคลิปนะคะโอเคเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในในช่องของ Series Channel นะคะช่องของแม่คิงนะคะ มีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ